วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งมีความสุขมากๆเลยที่ได้มีโอกาสมาสอนเด็กๆเยาวชนที่เกาะลันตานะครับแม้ว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สั้นๆ แต่เชื่อว่าเด็กๆเนี่ยจะได้แรงบันดาลใจจากการที่ได้มาสนุกสนานกับฟุตบอลโดยเฉพาะบรรยากาศนะบนพื้นทราย นะครับซึ่งแตกต่างกับ สถานที่เราแข่งขันหรือที่เราเจอกันบ่อยๆบนพื้นหญ้านะครับก็ หวังว่า กิจกรรมเหล่านี้นะจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ หนูๆ เยาวชนได้อย่างน้อยก็ให้มีความรักในในเรื่องของฟุตบอลนะเก่งไม่เก่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องไปฝึกต่อไปแล้วก็ได้คุยถึงโค้ชที่สอนเยาวชนก็ให้เขา รู้สึกเขามีแรงบันดาลใจให้เขามีความสุขให้มีทัศนคติในการที่สอนกับเด็กว่าจะสอนยังไงจะฝึกแบบไหนแม้ว่าเราจะทำในระยะเวลาสั้นๆแต่สิ่งที่ตอบรับจากแววตาเด็กจากแววตาโค้ชเนี่ย มันดูแล้วมีความสุขดีเขาก็มีความสุขด้วยครับ
ชื่อเด็กชายกันตพงศ์สุภกุลครับ ชื่อเล่นชื่อเก่งครับ วันนี้ผมมาที่ นักเตะแข้งสายฟ้าครับ
นี่เป็นหลักสูตรที่เขียนขึ้นมาเฉพาะนะครับเพื่อให้โค้ชได้นำไปต่อยอดสอนเด็กๆนะครับ
เป็นที่ที่ดีมากเลยครับผมจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันครับและจะฝึกซ้อมทุกวันครับ
และหลังจากนี้นะครับขอ